ถวายทานพร้อมกัน หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพาคานมะกาลังกะโลมะเส
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุอโหพุทโธ
สาธุอโหพุทโธ
คุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
คุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สาธุอโหธัมโม
สาธุอโหธัมโม
คุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
คุณพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สาธุอโหสังโฆ
สาธุอโหสังโฆ
คุณพระสงฆ์ข้าเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
คุณพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สุทินังวัตเมธานัง
สุทินังวัตเมธานัง
อาสาวะขยวหังโหตุ
อาสาวะขยวหังโหตุ
ข้าพเจ้าทั้งหลายยินดีในทาน
ข้าพเจ้าทั้งหลายยินดีในทาน
การถวายของขอจงได้สำเร็จ
การถวายของขอจงได้สำเร็จ
อาสวะไขยสิ้นไป
อาสวะไขยสิ้นไป
แห่งกิเลสและเครื่องดองสันดาน
แห่งกิเลสและเครื่องดองสันดาน
บรรลุถึงซึ่งนิพพาน
บรรลุถึงซึ่งนิพพาน
ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเทิน
ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเทิน
อิมานิมายังพันเต
อิมานิมายังพันเต
มะตะกะภัตตานิ
มะตะกะภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามะ
โอโนสยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มาตกะภัตตานิ
มาตกะภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุอาทินันจา
มาตาปิตุอาทินันจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีคารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้ เครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
อิทังเมธานัง
อิทังเมธานัง
มาตาปิตุอาทินัง
มาตาปิตุอาทินัง
ยาตกานัง
ยาตกานัง
สังวัตตุไมหัง
สังวัตตุไมหัง
มาตาปิตาทโย
มาตาปิตาทโย
ยาตกา
ยาตกา
อิมัสสะ
อิมัสสะ
อามัสสะ
อามัสสะ
ปัตติง
ปัตติง
ละพันตุมะมะ
ละพันตุมะมะ
เจตสา
เจตสา
อันว่าทานของข้าพเจ้านี้
อันว่าทานของข้าพเจ้านี้
จงเป็นไปเพื่อญาติทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อญาติทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตราบุตรี
บุตราบุตรี
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ขอจงได้รับส่วนบุญแห่งทานนี้
ขอจงได้รับส่วนบุญแห่งทานนี้
ตามความประสงค์
ตามความประสงค์
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ